เอ้า5 2 10
เออดิแม่งสะพายมา20 กว่าคนไม่ต้องตกใจนะสู้ไปเลย
5 35
เดี๋ยวเขาเข้ามาพร้อมกันเลย20 คนปุ๊บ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 
มีคนขายแท็กมา
สวัสดีพี่
นี่ครับ
บอสรู้เรื่องรายละเอียดยังทุกอย่าง
ไม่ต้องบอกอ่ะเดี๋ยวค่อยลบ
เดี๋ยวครับ
เอาเว้ยเฮียเอาหน่อยเว้ยลักกี้
บอสครับไอ้กายมีเรื่องจะคุยด้วยครับบอส
เอ้ามันคุยกับผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
กาย
แต่มันบอกจะบอกพี่วันนี้แหละ
กายน้องกาย
เดินมาคุยกับบอสเลย
คือผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ เลยผมเลยจะเสียสละให้พี่บาสเข้าสล็อตแทนครับ
ฮะ
คือแล้วมึงจะออกแก๊งเหรอ
ไม่อยากออกครับ
ลูก
อะไรไม่อยากออกแล้วมึงจะสละทำเหี้ยอะไร
ก็ถ้ามันมีเหตุจำเป็นจริงๆก็เสียสละไปก่อนนะครับ
มึงจะร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไมน้อง
ร้องทำไมเนี่ย
กายลูกป้า สายจะไม่ทิ้งเอง
กูเคารพการตัดสินใจมึงนะ
ใครติดเงินเอ้ยใครยืมเอ้ยทุกใครโดนไอ้กายยืมเงินเดินออกมาดิ
ผมด้วย
ล้ามึงเปล่า
ผม
โดนกี่คนอ่ะหลายอยู่นะ
หลาย
ผม
แกล้งเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออดีว่ะ
มึงนักไถ่ไอ้กาย
มันชอบใช้ผมไปขนของด้วยครับ
มันบอกว่าเอารถที่รถ M6 ให้มันเลยครับแบบไม่ต้องคืนอะไรเงี้ย
มันซื้อมันขายของก่อผมแพงกว่าราคาตลาดเยอะเลย
แล้วมันก็เอาเหล็กผมไป2
เออ
แล้วก็ของอาหารมันบอกซื้อต่อผมได้ไหม
ใช่มันบอกให้ซื้อต่อ 2,000 ถ้าผมจำไม่ผิด
ผมเคยโดนมันบิดสบู่ไปครับ10 ก้อน
ผมโดนมันบิดบัตรนอนเตียงด้วยพี่
กายหนูทำไรเนี่ยกาย
ใครมีบัตรทำงานเหลือบ้างอะ
พิจารณาแล้วจากสิ่งที่ทำหนักหน่วงพอตัว
แต่มึงพูดไปแล้วนะกายอันนี้มึง
ลูกพี่อะ
ว่ามึงจะออกอะช่วยไม่ได้นะ
แต่กายมันอยากออกอะพี่
ไม่ได้อยากออกครับ
เอา
แล้วมึงพูดทำไมเนี่ย
ไม่มีใครบังคับเองเลยนะเว้ย
นี่ตีบทเศร้าหรือเปล่าเนี่ย ไปมึงไปถอดสูตร
เอาจริงนะบอส
เอาก็มึงเสียสละออกเองแล้วมึงเอาจริงเฮียเลยเบอร์
ไอ้ดิรออะไรอะกายยังนิ่ง
กาย
ถึงข่าวของเองละถึงข่าวของเองละ
กายก็อยากเล่นอยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
เองโคตรหล่อ
ครบดีเลยหมดแล้วนี่ไอคนที่ส่งชื่อไว้อะ
ไอ้บาส
มาคุยกันไว้อะไรมึงพูดแล้วเนี่ย
เสียหละ
พูดแล้วมึงก็ไปทำตามในสิ่งที่มึง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะสักชื่อเองไว้ตรงตูดพี่ไว้
เฮ้ยส่วนเรื่องคนเรานี่จะดูตอนไหนเนี่ย3 ทุ่มปะประมาณนั้นปะ คนเราอะ
อะไรวะ
ก็เรานัดกันไว้ช่วง3 ทุ่ม2 ทุ่มไม่ใช่หรอ2 ทุ่มปะ2 ทุ่มเที่ยงคืนตี 3ไม่ใช่หรอใช่ปะ ที่เคยคุยกันอะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
แต่การมันอยู่ถึงเที่ยงคืนเนี่ยมันไม่ไหวหรอกกลัว
แต่วันนี้ผมมาแต่เช้าเลยนะครับ
ไอ้กายไปสิรออะไรเราเขาบอกให้ไป
ตีกับใครตอนเช้าอ่ะเฮีย
ถามพี่ผมไปตีมาครับตอนเช้า
กับใครวะ
ไม่มีนะกูอยู่ตั้งแต่เช้าไม่มีนะ
เออ
อ๋อพี่เบลอ๋อ
อะไร
ไม่มีเหมือนกัน
กูไม่ได้เข้าประเทศ
กูขับรถเล่นกันอยู่เลยตอนเช้าอ่ะมึงไปตีอะไร
ไม่พี่เบลเอามาตีนะ
อะไรกูไม่ได้ตี
มัวอะไรนี่ฝันหรือเปล่าวะตอนเช้า
กูเล่นอยู่เทรนนิ่ง
เออ เอาเว้ย
พี่เบล
เอาเข้าไป
มึงเรียกกูทำไมนี่
ตำรวจ10 คน
อะไรดี
อะไร
กายนี่มึงพูดจริงมั้ยเนี่ยที่มึงมาบอกบอสอ่ะ
มันไม่มีล้อเล่นนะพูดแล้วต้องทำไม่ได้นะ ท่านวาจามาแล้วด้วยอ่ะ
แต่มึงก็พูดแล้วกายถือว่า มึงแม่งโคตรเสียสละเลยวะ
ยอมใจมึงแล้วกัน
ไปไม่ห้าวปัดหน้าบ้าน
ยังไงเนี่ยกายฮะ
ไปกดตังค์
หนูจะเอาไงเนี่ย
เขาไม่กดเงิน
หนูจะเอาไงหนูเอาจริงเหรอ
ถ้าให้อยู่ต่อหนูก็อยู่ต่อ
ไม่ก็เราบอกไม่มีเวลาไม่ใช่หรอไม่มีเวลา
ไอ้กายแล้วมึงจะร้องไห้ทำไม
มันร้องไห้แล้วนะ
ก็หนูมีแค่ตอนเช้าอ่ะกลางคืนหนูอยู่ได้ถึงแค่เที่ยงคืน
เฮ้ยพวกมันหนีเอาดิ
แล้วแต่ว่า ถ้าอย่างนี้มันจะมีเวลา
มันยิงแล้วไปไปไปเฮียได้ยินไหมเนี่ยไป
5 1 5 5 2 16อ่ะ5 2 10
อะไรมึงเป็นไรเนี่ยพูดแล้วรับไม่ได้น้อง
ทีละคนทีละคน
ไอ้หลบเลย
ใจเย็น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 
เอาปืนยิงเธอดังปิ้วปิ้วปิ้ว
คนเดียวพอ
อย่ายืนนิ่งออก
อย่ายืนนิ่งนะเว้ยวิ่งวนไว้วิ่งวนไว้
เอ้า
เอา
ไอ้น้องโบอาเป็นไรตายอ่ะ ไอ้ป๊อปไอ้โบอาเป็นไม่รู้ตายข้างบน
ใครแทงอ่ะปอนได้ปะ
เร่งศพหน่อยครับฮัลโหล
ใครมันยืนอยู่คนเดียววะ
สวัสดีครับแพนโดล่า อยากแทงจังเลย
รวดจับรวดจับออกเร็ว
เฮ้ยออก5,000เลยนะเว้ยเฮียครึ่งชั่วโมงนานจริง
ยังไม่วันนี้จะเกือบอุ้มได้อยู่
มาเดี๋ยวคุยอันนี้ก่อน เอาเรื่องไอ้กายต่อแล้วกันน้องมึงก็สู้ๆแล้วกันเว้ยพี่เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเองเลือกเราแล้วแบบเองแบบเสียสละเพื่อคนในแก๊งอ่ะ thank you ไว้น้อง
เดอะบอสดักในคืออะไรวะ ทำทรง แก๊งที่อะไรวะ
กายลาก่อน
โชคดีกาย
รอได้ไหมอ่ะพี่รอได้ไหมอ่ะดีกว่านี้
มันเริ่มมาเยอะแล้ว
เริ่มมาแล้วไง
เริ่มเข้ามาแล้วพี่
อยากเล่นเนินต่ำได้
เฮ้ยมาแล้วเว้ยซิกซิกมาเต็มบ้านเลย
เริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มแล้ว
ตำรวจแปด
ตำรวจเรื่อย
ยังโชคดีที่ได้ใส่
ถ้ามันเริ่มเยอะแล้วก็ไประเบิดบ้านมันดิ
ไม่แตะ
ตีปล้นอ่ะ
เอาไงให้หมอเอามันไปโรงพยาบาลปะ
เราต้องยืนอยู่ตรงนั้นป่ะพี่
ยังเป็นตำรวจไม่มีได้เอาได้เลยนะไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยปะล่ะ
กูกลัวระหว่างตีตำรวจไม่มาสวยจัดนะ
มา
วางระเบิดแล้ว
เปิดสีมาแน่นอน ต้องรอหมอไปก่อนอ่ะ
เขาน่าจะแจ้งตำรวจ
ถ้าเราตีต่อหน้าหมอหมอมันแจ้งครับ
แต่บ้านไกลอยู่นะจะทันเหรอ ตำรวจมัน standby อยู่กลาดไอ้เนี่ยค่ายทหารอ่ะ
รถใหม่มันแรงนะครับ
ว่าเนาะ คือเหรอ
รถใหม่ตำรวจนี่
เพื่อ
ได้ดิ เออ